ไม่มันไม่มีที่ซื้ออ่ะพี่ต่อ
ที่ซื้ออะไรร้านค้าเหรอ
เออ
แล้วแล้วแลนด์นั้นมีปะแลนด์แลนด์เมื่อกี้มีใช่ปะ
ไม่แต่
ไม่มีเหมือนกันนี่ไม่มีเหมือนกันร้านค้ามึงต้องไปซื้อที่ร้านค้า
แล้วเราจะอยู่แลนไหนอ่ะ
โอ้ยยืนยืนยืนไปก่อนก็ได้จริงๆอะ แต่กูอยากรู้ว่าสร้างแก๊งได้เลยป่าวะอยากอยากสร้างแก๊งว่ะพี่แกถามได้ปะ มันต้องใช้เงินแสนหนึ่งอะแล้วแล้วมันมี
รวมได้นะรวมได้นะเอาไหมล่ะ
มึงมึงมึงบอกเอาตังค์มารวมก่อนดิมึงบอกเอาตังค์มารวมก่อนดิ
รวมรวมได้ไหนบอกมาบอกมาที่ไหน
บอกไปเจอสภาเลยไปเจอสภาเลย
คนละสองหมื่นห้าคนก็แสนนึงแล้ว ไม่เราต้องไปค้าบัตรหรือเปล่าพี่ต้องไปเบลหรือเปล่า
มันไม่มีให้คราฟไงมันยังไม่มีให้คราฟไม่รู้เขาลงหรือยังหรือว่ามันมันต้องมันต้องใช้แค่เงิน
มาสภามาสภา
ไม่แต่เอาหลักๆมึงรวมเงินกันไว้ก่อนถ้าสมมติมันมีให้ขึ้นแก๊งมึงก็ไปคราฟบัตรมันเลย
เอฟ เออเอฟอ่ะบอกเอฟด้วย
เออมันอยากจะให้ผมไปฟาร์มอย่างเดียวเลยดิอะไรวะ อยากฟาร์มมากมาฟาร์มเองครับเข้ามาเลยหกสิบสี่บิต เขาแจกบัตรฟงบัตรฟาร์มอยู่เอาเลย จะไล่กูไปฟาร์มอย่างเดียวเลยปะโถ
อุ้ยเนี่ยบ้านแก๊งอีหลังนึงเอ้ยใช่ปะวะไม่ใช่ปะ
ว่าไงนะ
ข้างบนเราเนี่ยใช่บ้านแก๊งปะ
ไหน
ไหนไหนไหนเห็นปะ
สภา
แต่ไม่มีสภาใช่ปะมีสภาแต่ไม่มีสภา
มีอ่าเขาเรียกว่าเป็นที่ทำการนายกมันไม่ใช่สภา มันเหมือนมันเหมือนที่ติดต่อแอดมินมากกว่า
เปลี่ยนจัดเลยนะแม่ง
ไปดิไปดิอ่ะ ของตามแน่ๆโอ้โห เห็นหลายรอบแล้วว่ะ
เฮียล็อกรถไม่ได้ด้วย ปล้นกันยับเลยนะ
เขาน่าจะนุ่นอะรอหลังเรียล็อกรถอะ น่าจะยังไม่เร็วๆนี้ น่าต้องนู่นอะรอรีประเทศอะ ทำไงวะเอ้ยลองลองเอ้ยลองลองลองก่อนดิลองก่อนดิเผื่อมันได้ มึงไปมึงไปเรียกมาให้หมดดิสี่ไอสี่ห้าคนอะ แล้วมันต้องใส่เป็นอะไรวะ ยู ไอ ดี นี่คืออะไรอะ
ยู
กรอกเลข ยู ไอ ดี ของเพื่อน ก็คือเลขเลขเลขอันนี้เหรอเลขบนหัวแล้วเหรอ โลโลโก้ไอ้เหี้ยโลโก้เราใช้โลโก้อะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่มีอะดิ
มั่วๆไปก่อนเลยปะ
เออ ทำไงวะออกรู้แล้วแป๊บนึง เอานี่ง่ายๆเลย เอา E แก๊งเราย่อตัวย่อนะ E C D โอเคเนี่ยเฟี้ยว นี่แหละเฟี้ยว เอาใช้ไปก่อนยังไม่มีโลโก้ไอ้ที่ยังไม่ได้คิดเลย E C D excluding
Color แก๊งคืออะไรอ่ะ
E X C เอ้ยแป๊บนึง E X C L U เอ้ย E X C L U D I N G ใช่ปะ I
อะ
N G เอ้ย
อ๋อตัวย่อแก๊งก็มี
เฮียเฟี้ยวนะเนี่ย
ใช่ใช่
อย่างจ้าบเอาเลย
บัตรสร้างแก๊งตอนเราไปดูเรเบลมีปะไม่เห็นนะ
ลองดูดิ
พี่ก็ทำแล้วเพื่อน เบอร์ฟูเจีย
กูไม่เห็นเลยเขาไม่รู้ติดต่อนายกอะไรก็ไม่รู้อะ
ไอ้ฟูนไม่ให้เบอร์กูเด้อของ
กูบอกเบอร์มันเบอร์เดี๋ยวกูบอกอ่ะ
เฮ้ย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ผมว่าผมว่าต้องทำตัวใหญ่ๆผมว่าต้องทำตัวใหญ่ๆเว้ย
เบอร์ อ่าสามสามเจ็ดเก้าสาม สามสามเจ็ดเก้า
เอาใหญ่ๆอ่ะเอาแบบใหญ่ๆอ่ะต้องนะไซส์ E C D เอาโอเค เอาประมาณนี้
โลฟู
โลโก้แกงกูเสร็จแล้วน้องไหนไหนไหนมึงมาดิ
มา มามาสภาดิ อำนวยอ่ะอำนวยอ่ะมาอำนวยอ่ะ จะขึ้นแก๊งจะขึ้นแก๊งมามา
นี่ excluding ไม่เท่ยังไงก่อน E X E X C L U D I N G
แล้วพี่เอามาจากไหนโลโก้แก๊ง
เออกูสั่งทำมาแล้ว อ๋อเขาบอกว่ายังไม่ได้เซ็ตโลยังไม่ได้เซ็ตอันนี้เลยน้องยังไม่ยังไม่ได้เซ็ตไอ้บัตรบัตรสร้างแก๊งอะพรุ่งนี้ถึงถึงจะขึ้นแก๊งได้อะ โอ้เงาไม่ใช่อุตส่าห์ออกแบบโลโก้ให้ อ่ะมันพิมพ์ได้เหรอ ไหนมันพิมพ์ยังไงอะพิมพ์ยังไงวะพิมพ์ไม่ คือยังไงวะพิมพ์มันพิมพ์ได้ อ๋อไม่เอาพิมพ์มันก็ มันก็คือฟอนต์อะเราแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนลายเซ็นอะ น่าจะต้องพรุ่งนี้สร้างแก๊งแต่โลโก้มีแล้วนะน้อง รู้เรื่องนะ เอาเอาเอาตังค์มารวมกันก่อนก็ได้มาแล้วมึงกับพวกมึงก็ไปฟาร์มกัน
อุ้มมันนี่หว่า
เอามาตังมา
มาคนละเท่าไหร่สองหมื่นปะ
เองมีสองคนละเท่าไหร่ตอนนี้
ผมมีสี่หมื่น
สี่หมื่น
เนี่ย สี่หมื่นเอามาคนละสามหมื่นเหลือไว้ใช้หมื่นเดียวพอ
ทำไมมันกด drop ได้อ่ะ
กินมา
กดกดอะไรอ่ะ
ต่อเลยพี่
กระเป๋าอะไรมันมีบนหัวอยู่เนี่ย
ไม่มันกดยังไงอ่ะ
กินมา
ก็กินไม่ได้
คิดไม่ได้มีแต่ drop อ่ะ
ใช่เหรอเงินอะนะ
เออ
เออว่ะเอาไอ้เหี้ย
ระบบยังกิฟไม่ได้หรือเปล่า อันอื่นอะกิฟได้
หรอ
ครับพี่
ไอ้ฟาร์ม coin มันได้จากอะไรอ่ะ
ฟาร์มคอยเหรอไม่รู้เลยว่ะน่าจะต้องคอยก่อนมั้ง
เออแม่ง
แจ้งแจ้งแจ้งเข้าไปเลยพี่แจ้งเข้าไปเลย
แล้วไอ้ auto อ่ะหมายถึงว่า auto มัน bug รวมอะไรก็ไม่รู้อ่ะถ้าเอารถเก็บแม่งเก็บของเข้ารถอัตโนมัติด้วย
ใช่ใช่พี่มันมันมันฟาร์มเข้ารถพี่ฟาร์มเข้าหลังรถอะ
เออแล้วไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเรากดรถอะไรเงี้ยแม่งวิ่งมาเลยอ่ะมึงเข้าใจอารมณ์ปะ
คือยังไงวะ
ตัวอีอ่ะไม่รู้ว่ามันวิ่งมาเลยอ่ะ มันวิ่งจะมาฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
เออเออเออ
อ่ะเดี๋ยวไปบอกไปบอกไปบอกเขาไว้ก็ได้พี่
ได้
มันมันมันโอนได้เหรอปะมันมันต้องใช้ธนาคารอ่ะมันโอนได้ปะ
ยังยัง
อันนี้มานี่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 ไปไปฝั่งนี้ธนาคารแล้วก็โอนมานี่มานี่
ไม่เสียอะไรใช่ปะ
ไม่น่าไม่น่าเสีย
เออมาขึ้นแก๊งเหรอไอจีบอกอ่ะ
มานี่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  ตู้เอทีเอ็มอยู่ไหนวะ ต้องไปตู้เอทีเอ็มอ่ะตู้เอทีเอ็มมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเรา
สร้าง
ไอพี่พี่งมเอ้ยงมเฮียเงินเงินครบแล้วเหรอ
ไปฟาร์ม auto กันนะ เลยหลัง airdrop ห้าทุ่มค่อยมาฟาร์ม auto ไง เดี๋ยว
ครบแล้วมันแสนนึงอ่ะต้องสร้างพรุ่งนี้แต่ว่าเอาเงินรวมไว้ก่อน
ผมว่า ผมว่าถ้าตกปางก็ work อยู่นะ
เออเดี๋ยวกูไปหาทำหาสั่งทำโลโก้ไว้รอเลย
พี่ซอ
ว่าไงน้อง ว่า
เต็มเลยเฮีย
อะไรนะ
ซอยซ่าวินเทอร์เฟลมาลงเต็มเลย
คืออะไรวะซาซ่าวินเทอร์เฟล
เอาคนในวินเทอร์อะมาลงเต็มเลยไอ้เฮีย้
โอ ยเฮียให้มันมาเหรอเฮียมัดลงกันมาเลยปะ
เฮ้ยรถพี่ ไปไหนอ่ะ
เอ้า รถไอ้เบคันไหนอะเบรถมึงคันไหนเบ
รถคันนี้นี่
เอ้า
เฮ้ยไม่รถพี่พี่เพิ่งมาจอดเนี่ย
เอาคันนี้คันนี้
รถถ่ายอีกแล้วไอ้เหี้ย
โตที่โรงพยาบาลนะเฮ้ยรถกูไอ้สัตว์
เอ้า
ไอ้เหี้ยรถกูเฮ้ยรถกูเฮ้ย
ใช้รถพี่อะ
ไอ้พี่โมโหจีบสาวอีกแล้วเหรอ
ไม่มันใช้ด้วยกันได้มันใช้ด้วยกันได้
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยจริง
ไม่ได้อุ้มกันไปดิก็อุ้มกัน
อุ้มอุ้มไม่ดิอุ้ม
โอ
ไปก็ได้
ไม่ดิอุ้มอุ้มอุ้ม้อุ้มได้อุ้มได้มัน
ยเฮีย
ไปก็ได้
อุ้มนั่งได้เบ เบมันอุ้มนั่งได้เบ
มันมันมันอุ้มนั่งได้มันอุ้มนั่งได้น้อง
อุ้มกูดิเบอุ้มกูดิ
มันทำไงวะ
อ้าว
อุ้มกันไปได้อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้มหน่อยพี่เราอุ้มหน่อย
ชิงธงอีกแล้วเนี่ย
กูค้างกูค้างน้อง น้องน้องกูค้างกูค้างไอ้เหี้ย
อุ้มท่าดีๆดิอุ้มท่าดีๆดิ
ได้เหรอ
กูค้างกูค้าง
ได้พี่ได้ผมลองผมอุ้มพี่หล่ำมาเมื่อกี้
อุ้มไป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 
โอเคไป
ไปไปไปด้วย
พี่โมโหมาไหม
มากูกูไปหมดอะตอนเนี้ย
เออเนี่ย อยู่กันเนี่ยโมโหเอ็กโคดิ้งว่าไงพี่รอ
นี่อะไรได้แล้ว
กูอยู่อยู่แล้ว
หกคนแล้วดิงั้นหกคนแล้วดิ
พี่ต่ออันนี้ไปไหนน่ะ
เออ มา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 เจอพี่โมโหละ
ไป ไปตู้เอทีเอ็มก่อนรวมเงินไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้สร้างแก๊งได้เนาะพรุ่งนี้เราขึ้นแก๊งเลย
ได้ได้ได้ตัวคอไฟแล้วพี่ชายได้ตัวคอไฟแล้วหนึ่ง
สองตัวแล้วในคอไฟ
ขึ้นแก๊งนี้มันลงมันลงทรงลงสูตรเลยได้เลยป่ะวะเนี่ย
สองตัวละไอ้ฟูจิ
อย่าไอ้เหี้ยกูกูกูจะกูจะด่าไอ้เหี้ยน็อกซี่ไอ้เหี้ยน็อกซี่มันปากดี
เออไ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 อแรมไอแรมจะมาอยู่ด้วยนะพี่
สวยสวยสวย
ไอแรมเหรอ
จะมาอยู่เองเออไอแรมไอแรม
สวยไอ้ปืนปืนเราได้ปืนเราได้ปืน
เอาดิเจ็ดคนแล้วดิเฮียมาว่ะเอาสักสิบคนน่ะเอาสักสิบคนอ่ะกูว่าเฟี้ยวเลย
มันก็ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ยน็อกทรงน็อกซีซอยทรงซอยซ่านเลย
มันวาวอ่ะเอาพวกวินทงวินเทอร์อ่ะมาหมดเลยมา ตู้อยู่ไหนวะบอกบอกมันไปธนาคารใหญ่ก็ได้ปะบอกมันไปธนาคารใหญ่ปะ
อะไรนะ
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
เนี่ยไม่ยิงลงอีกแล้วเนี่ย แล้วเราต้องไปเอาธงมาจากไหนอะหรือต้องมีคนนายกเริ่มก่อนเนาะ
ไม่รู้ว่ะ
หรือให้นายกเริ่มก่อนหรือเปล่า
บอกมันมาธนาคารใหญ่นะ พี่โมมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยพี่
เอาทำไมอะ
มีอยู่ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พัน
เออมันมีมันมีโลโลยัง
โลมีแล้วทียี่สิบ
รถรถโลทียี่สิบสองล้านสองล้านกว่า
ทียี่สิบห้าร้อยโล
ฮะ
ใช่ที
ใช่
ไม่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบห้า
แล้ว
ทียี่สิบ
แล้ว
ร้อยโล
แล้วจี
ห้าร้อยโลใช่
ดี บี มีโลไหม
พี่ดูดิ
พี่
จีทีบีด้วย
อันนี้โอนใช่ปะ อันนี้โอนไอ้มึงมึงกดเข้ามาแล้วมึงฝากเงินกันก่อน
ฝากเงินอันไหนวะ
ธนาคาร
อันไหนคือฝากเงินอ่ะอันอันสองเลยอัน
ธนาคารใหญ่เด
อันอันแรกอัน
สามอ่ะ
เออสี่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 
แรกอัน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 แรก
โอนเท่าไหร่พี่ซอไอดีสี่สี่อะ
โอนมาคนละสองหมื่นก็ได้มาคนละสองหมื่น
สองหมื่นเพื่อนสองหมื่น
ไอดีสี่สี่
โอนอันไหนอันสุดท้ายเหรอ
อันสุดท้ายใส่ใส่เลขอันแรกอันแรกใส่เลข ยู ไอ ดี สี่สี่แล้วก็จำจำนวนจำนวนเงินสองหมื่น โอเค
ขึ้นยังไงวะ
อ่ะพี่โอนไปแล้วพี่โอนไปแล้วได้ยัง
เดี๋ยวพี่ชาย อุ้ยแปดหมื่นแล้วว่ะ นี่ไงเหี้ยพวกโง่โดนกูหลอกสูบเงิน <laughs> จะไม่ต้องฟาร์ม เอาปล่อยให้พวกงดงานฟาร์มไปผมรวยแล้วเนี่ย
พี่ซอไม่ได้ยินกูไปมะ
ตีนว่าไงโอนยัง
โอนไม่ได้อ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อันนี้โอนไปยังอ๋อข้อมูลไม่ถูกต้อง
กูว่าเผลอๆไอ้เหี้ยซอยซ่าไอ้ซอยซ่าล็อกซี่แม่งไม่เล่นด้วยเนี่ยแอร์ดอปซีซีอ่ะไอ้กูว่าแม่งฟาร์มยาวไอ้
อ่ะ
เอ้า
เหี้ย
โอนไปแล้วพี่ซอโอนไปแล้ว
มันขุดเหมืองกันอยู่มันขุดเหมืองกันอยู่
สวยน้องชายอุ้ยแสนหนึ่งแล้วว่ะไอ้เหี้ยเราน่าจะรวยสุดละมั้ง
กูว่าแม่งฟาร์มยาวไอ้สัสกูดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ซอยซ่ามันขุดเหมืองกันอยู่ซอยซ่าขุดเหมืองอยู่
ซอยซ่าน็อกซี่อ่ะ กูว่าขุดเหมืองกัน
พี่ย่า
ไม่มีมีใคร
ยัน
พี่ย่ามาด้วยพี่ย่าหวานมาด้วย
โอนมาแล้วบ้างเนี่ย ไม่ต้องต้องเก็บนะต้องเก็บคนละสองหมื่นนะคนเข้าแก๊งอ่ะ
โอนไปแล้วโอนแล้วสองหมื่น
โอนแล้วโอนแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่ลำโอนเดี๋ยว แกน่าจะไปฟาร์ม
เหลือใครอีกเหลือใครยังไม่โอนมันดูมันดูไม่ได้ว่าใครโอนมาบ้างอ่ะ อุ้ยเพิ่มมาอีกสองหมื่นแสนสอง มันดูแบบมันดูประวัติไม่ได้ว่ะมันมันยังบักอยู่ เฮ้ยน็อกซี่ลัน
มันขึ้นเรือว่ะไอ้ตัวมัน
เออ
จัด
ขึ้นเรือว่ะไอ้เหี้ย
น็อกซี่ลันจัด
ไอ้เหี้ยมันมันไปตกปลาแล้วว่ะคุย รออุ้มหน่อยพี่
ไปดูร้านรถก่อนดิ ก็ใครวะซอยซ่านี่คือใครวะคนนี้คือใครวะชื่อไม่คุ้นเลยวะ
เออก็โอนในตู้แหละเพื่อน
เพื่อนในจีเพื่อนจีใช่หรอ
เออโอเค
มีเพื่อนส่วนมากซอยซ่าเพื่อนพี
ใช่มีเพื่อนมี
จีจี
จีทั้งนั้นเลย
เพื่อนมามีเพื่อนมา
จีซัดนี่มีเพื่อนด้วยเหรอ
โอ้ไม่เขาเขาเอาชุดวินเทอร์มาเลย
เฮ้ยเขาเขาเขาเกณฑ์คนมาเขาเกณฑ์คนมา
ก็ก็พี่ผมเขาเขาจะมาเล่นด้วยอ่ะ
เขาเอาชุดวินเทอร์มาเลย ชุดทีมต่อยแกอะ
เอามาเอาเอามาโดนตบเหรอ
โอ้
หมดโดนตบ
อะไรมาเล่นอาวุธนะมันมาตรงมาต่อยอะไรน่ะ
ไม่ พวกนั้นอะฟาร์มได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิก
เออ เอามาตรงมาต่อยอะไรน่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
บ้าไปเนี่ยไม่ใช่ boxing
เดี๋ยวขี้เกียจแล้วให้เต็มที่วันหนึ่งอะขยันไปก่อน
เขาลืมเขาลืมมึง
ไม่หมายถึงเขาดิ ให้วันเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวว่างเดี๋ยวที่นั่นผมเคลียร์อะไรหมดแล้ว
มึงนะไปดูนี่ดิร้านรถ
คือ คือผมผมผมซื้อถูกขายแพงอะรอของขึ้นอะแค่นั้นเลย
มึงเป็นมึงเป็นคุณเป็นอันนี้เบลไหนเนี่ยไอ้คุณคุณ
มึงเป็นกูเป็นวีสองเหรอ
คุณคุณเบคุณเบเบลไหนเนี่ย
โอ้
เบเบ
เบ
เบเลเบลผมเบเลเบลเอง
เบ ไม่เบเลเวลคุย
คุณเป็นเลเวลอ่ะไอ้เหี้ย
ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพง
เหี้ยอย่าง
นู่นนู่นพี่ข้างหน้าข้างหน้ามันอยู่ตรงเคาน์เตอร์
คุณเป็น
ดูดิ
กินละเก็บกินราคาเนาะ
ใช่เหรอยังไม่ลงรถโลอีกเหรอ
มันทียี่สิบแม่งสองล้านกว่าพี่แต่ห้าร้อยโล
ยี่สิบห้าร้อยโลเคยเห็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบ จี ที บี ฟูเรีย
อันนี้สี่สิบเจ็ดโล
คือรถอะไรที่อ๋อ จี ที บี
แท็กแท็กสามล้านห้าพี่
จี ที บี อ๋อ
อ้าวทำไมมันขึ้นว่าสี่สิบเจ็ดโล
แต่ แต่ไม่ใช่ห้าร้อยโลนะ
อุ้ยสี่แปด
ดูด้วยนะแท็กอะ
จี ที บี เท่าไหร่วะโอ้โห จี ที บี ที่เขาแจกนี่สองล้านสามเลยเหรอ
อาร์สองนี่ก็น่าขับ
สองล้าน
เอามาห้าร้อยโลเลยไม่ใช่เหรอ
นะเนี่ย ซื้ออาร์สองอ่ะ
ใช่พี่ห้าร้อยโลมันคือรถฟาร์มไง
เสียงคุ้นจังวะ
รถฟาร์มไอ้เหี้ยอะไร จี ที บี
<laughs> รถฟาร์มไงพี่
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนแล้วเอา จี ที บี เป็นรถฟาร์ม
อะไรจี ที บี มันห้าร้อยโลไม่ใช่หรอ
เออ จี ที บี ห้าร้อยโล
ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูไปเปิดดูก่อนดิเชื่อใช่ใช่วะ
ไม่มันมันมันมี จี ที บี ห้าร้อยโล
อุ้ยซื้อมอไซค์
ฟู
ไม่
ได้ว่ะ
เรียฟู
ของไม่
โกโก้อะ
ฟูเรียก็ห้าร้อยโลห้าร้อยโลหมดเลยนี่
ของเรามัน ไอไอข้างบนอ่ะห้าร้อยโลหมดเลย
มันโอ้มัน test ไม่ได้
ใช่สองล้านอ่ะไม่แต่แต่งงตรง ซี แปด ตั้งสามล้านทำไมไม่ห้าร้อยโลวะ
ไม่มันซีแปดมันลดมันลดไอ้นี่ไงมันลดแพงไง
ไอ้เหี้ยล้ำจัดเอาเอารถเอารถแรงมาเป็นรถโลอะ
อ๋อมันอาจจะวิ่งน้อยกว่ากันได้ไงบี
รถที่อะไรรถที่ยี่สิบห้าร้อยโล
มันก็
What the fuck
<laughs> พี่จะไม่เห็น
เอาวะ
ไม่ รถในนั้นไม่ค่อยสนใจอ่ะพี่เสียอาร์สามสี่มั้ง
เปิดหลังรถไม่ได้วะ
ไม่พี่จะไม่เห็น
กดตัวเฮดไงพี่
ยังไม่ได้
ตัวเฮด
พี่จะไม่เห็นรถโลพี่จะไม่เห็น
อ๋อตัวเฮด
แต่มันจะนานหน่อยนะ
รถโลไอ้นี่
โอ้กำลังสร้างกุญแจโอ้โหเหี้ย
มันมีกี่โลอ่ะ
กูยังสร้างไม่ได้อ่ะ
สิบโล จี บี เนี่ยสิบโล
อ๋อคือ
อัน
ไอ้เหี้ย
คันนี้สิบ
นี้อันนี้
แต่แต่
โลเหรอ
คือไม่ จีทีบีแจก
แต่อย่าขับอย่าขับรถมอสว่ะรถมอสเขามันเขาจะเอามาในไหนวะ อย่าขับพวกอาร์
น่าจะกาชามั้ง
ศูนย์ อาร์ แปด อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะกาชามั้ง
โอเคนี่รวมเงินกันเราก็ชิวๆแล้วอย่าปล่อยพวกงานมันฟาร์มไป
ก็อดซิลล่าเคนซอยซ่าเย่
อ๋อเคยเห็นเหรอ
<laughs> ไอไอหลามไอหลาม นี่ไงพี่
ปัญญาอ่อนอีกแล้ว
เช็คชื่อก็อดซิลล่าเคน
เออไปดูสอนอดิ เอ้าทำไมตำรวจเหลือหนึ่งคนคืออะไร
เราไปเป็นตำรวจกันไหมเราไปรันตลอกันไหม
ยังไม่รับเลยเมื่อกี้ไปสมัครมาแล้ว เออกูอยากไปจะตายห่าเนี่ยหน่วยงานอะ
เฮ้สนอใหม่วะ
อันนี้มาแต่งตัวเฉยๆเดี๋ยวก็ออกแล้ว
อุ้ย
ที่นู่นเขาโดนกระด่ากันลืมลำมาพี่ทิ้งแน่นะ
เออเห็นแล้ว
อันนี้ขออนุญาตแคปนะครับขออนุญาตแคปนะ
ยาย มึงก็มานี่เหมือนกันแหละ
พี่โมดิพี่โมดิพี่โมพี่โมดิพี่โมไอ้เหี้ยนานๆเจอสาวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
สิงอะเข้าสิงอะ
อะไรคืออะไรเดี๋ยวนี้
ผมไปไหนอะ คำวะ
อะไรไม่คุยวะ
รวมอยู่ไหนครับ
ไปดูข้างในดิ เย็ดเข้ สนออย่างใหญ่อ่ะ อ๋อแกมีแฟนแล้วเหรอพี่โมโหอ่ะผมไม่รู้ เฮ้ย ไอเบมันกินข้าวไม่หมดวะ
ใช่หรอ
ไอเบมันมึงกินข้าวไม่หมดมึงกินข้าวให้หมดดี มาเร็ว มึงแดกข้าวไม่หมดอ่ะ เนี่ยมึงกินให้หมดดิ
สอนน้องไม่โคตรใจเลย
บ้านมึงเนี่ยมึงก็เข้าไปสิ
เก็บพี่ชาย
เนี่ยมันเขียนชื่อว่าเบต้าตัวมึงใหญ่ไปเปล่า ยัดเข้าไป
เบสกูถีบมึงเอง กูถีบเขาเอง
<laughs> มันมีอะไรวะไอ้เหี้ยสอนอโคตรใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย มีห้องน้ำด้วย วูใหญ่เกินเอางบรัฐบาลมาทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอาไม่ไม่เอาไปพัฒนาประเทศนั้นเนี่ยเอามาทำอะไรลงทุนกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห อันนี้ห้องอะไรอ่ะห้องใครน่ะห้องใต้ดินเหรอห้องผบตรเหรอ โอ้โหใหญ่ใหญ่มากอ่ะ เฮ้ยยังมีห้องซ้อมยิงปืนด้วย คิดถึงสมัยก่อนเลยไอ้สอนอ สอนอเอทาวอ่ะ <laughs> เข้าไปกูนึกว่าเล่นเขาวงกตเหี้ยออกก็ออกไม่ได้ ช่วงแรกๆผมให้ผมเป็นตำรวจเหรอตำรวจมันมันไม่ค่อยมีอะไรอะเด เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นแก๊งแล้ว ไม่ไม่รู้จะไปทำพวกทรงพวกสูตรอะไรอย่างเงี้ยทันหรือเปล่านะ
เนี่ยเขาจะมา
แต่โถนึกว่าโฮมมา
น้อง
พี่พารถเดพารถเด
ไหนวะพาได้เหรอ
พี่เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ่ะพี่พี่พี่ซอรอดูเลยนะซอยซ่ากับซอยซ่ากับไอ้น็อกซี่มันไม่เข้าประเทศพี่มันนั่งฟาร์มอยู่พี่รอเลย
เออไปดรอปไป
เดี๋ยวมันจะได้ดรอปแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันล็อกไอ้เหี้ยเปิดบัตรไม่กลัวไม่คุ้มมั้งเงินดูทรงอ่ะ
พี่เก็บรถเดขวามือเนี่ย
จะตอมอนี่ก็ได้พี่
อ่ะไปดรอปกันปะ
เก็บรถได้แล้ว
กูอยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.